น้องคะสวัสดีค่ะมื้อนี้นะคะ มาพบพ้อกับสาวคำพลอยเช่นเดิมค่ะพี่น้อง พี่น้องคะมีเรื่องน่ารักของน้องอะอายสกุณาพรมาเว้าสู่พี่น้องฟังพี่น้องเอ้ยพอได้เห็นเรื่องราวพอได้เห็นพฤติกรรมของน้องแบบนี้โอ้โห เป็นที่น่าตกใจอย่างมาก เป็นที่น่ายินดี เป็นที่น่ายกย่องโอ้พี่น้องคะล่าสุดนะคะ ได้ไปเห็นในแอปแอปดำแอปหนึ่งเนาะเพิ่นได้เอาแบบเหมือนกับมันเป็นไอ้อันอิหยังก่อนที่เพิ่นไลฟ์สดนะพี่น้องคะในกลุ่มปิดเนาะเพิ่นได้เอามาลงประมาณมองวันที่ อี พี สิบค่ะพี่น้องคะวันที่เจ็ดถึงวันที่แปดที่ทำการแสดงโชว์นะคะพี่น้อง แล้วมีช็อตช็อตหนึ่งพี่น้องคะช็อตช็อตหนึ่งที่แบบว่าโอ้โห แฟนคลับยังเฮานี่ก็คือวนเบิงหลายรอบแฮงหลายรอบไปเลยพี่น้องคะลางคนก็เบิ่งแบบ เป็นวนเป็นสิบวนเป็นซาวซ้อมพลอยก็คือเบิ่งวนจั่งซั้นแหละว่าแบบ เออน้องก็มีแบบความช่วยเหลือหม่ามี้เนาะหรือยังไง อ่า พี่น้องเดี๋ยวมาเห็นแล้ว เสียงน้องคือเสียงใสแจ๋วคักพี่น้อง นี่เพิ่นได้เอามาเบิ่งเพิ่นได้มาให้เราเบิ่งนะพี่น้องในแอปดำสำหรับคนที่บ่ได้เข้ากลุ่ม หรือคนที่พลาดช็อตนี้ไป และก็หรือคนที่เห็นคลิปนี้ไปแล้ว หรือบ่ได้เห็นก็สามารถมาเบิ่งคลิปนำสาวคำพลอยได้พี่น้องคะนี่คือความน่ารักของน้อง พี่น้องนี่ค่ะ เป็นช่วงที่หม่ามี้ตู่เนาะเพิ่นกำลังร้องเพลงพี่น้องคะอืม เดี๋ยวก่อนเด้อเปิดเสียงก่อน
ขอบคุณคนเก่งนะคะ ขอบคุณน้องอาอายค่ะ
พี่น้องคะนี่แหละ เป็นจั่งใดถ้าเราได้เป็นนั่นแบบเราได้ฟังเราก็รู้สึกว่า เออ เสียงหม่ามี้ตู่คือแบบ เหมือนกับร้องบ่ค่อยไหวนั่นนะพี่น้องแบบแหบๆหรือเพิ่นบ่ได้กินน้ำหรือจั่งใดหรือแบบว่า เออ แบบฝืดๆแหน่จักหน่อยหนึ่งอ่า แล้วบังเอิญแล้วมีเสียง แล้วมีเสียงน่าสงสัยขึ้นมาพี่น้องคะว่าแบบมาร้องเพลงช่วยหม่ามี้ตู่พี่น้องคะเป็นจั่งใดไผได้ฟังแล้ว เออนั่นคือแบบแฟนคลับแต่ละคนคือแบบเอ็นดูตกน้องมากเลย แล้วหม่ามี้ก็บอกว่าเออขอบคุณอีหลาน้อยรู้จักความคักที่มาช่วยหม่ามี้ตู่อยู่บนเวทีที่แบบว่ารู้สึกว่าหม่ามี้น่ะร้องไม่ไหว เออ แล้วน้องก็ได้มาแบบร้องขึ้นช่วยหั้นนะพี่น้องนะ โอ้ย พี่น้องเป็นจั่งใดได้เบิ่งแล้วเป็นโมเมนต์จั่งใดสาวคำพลอยนี่โอ้ยติดอกติดใจแรงแล้วมีคอมเมนต์แฟนคลับก็คือพูดถึงน้องหลายแรงกับว่าอ๊ะอายน่ะน่ารักเสมอเออพี่น้องคะแม่นอ๊ะอายก็คือน่ารักมากๆ อืม เสียงอีหล่าสุดยอดเลย วนเบิ่งสิสิบรอบแล้วเพิ่นว่าโอ้ย ใช่ค่ะ น้องร้องเพลงนี้เพราะค่ะ ฟัง หลายรอบแล้วเหมือนกัน อืม เก่งมากอะอาย คอมเมนต์นี่ก็ว่า ทายาทเสียงวิหค เพิ่นว่าโอ้ยอันนี้ก็ของแท้พี่น้องคะแม่นทายาทเสียงวิหคอีหลีพี่น้อง อืม เสียงใสคักจ้าอะอาย มาดามอะอายอยู่ข้างหลังคอยช่วยหมามีตู่นี่แหละค่ะอุ้ยพี่น้องได้ฟังแล้วอยากบอกสู่พี่น้องฟังไงว่า เออพี่น้องคะพี่น้องได้เห็นคือจั่งสาวคำพลอยเห็นบ่พี่น้องไผได้เห็นแล้วหรือว่าได้เห็นก็สามารถคอมเมนต์มาเว้าพูดคุยกันได้ใต้คอมเมนต์พี่น้องคะอืมสุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ยอีหล่าฮ้องซอยหมามีตู่อีหล่ารู้จักว่าเสียงหมามีน่ะก็คือหมามีตู่น่ะเสียงเพิ่นบ่ไหวแล้วอืมก็เลยฮ้องซอยน่ารักคักอะอายอืมเป็นคลิปที่น่ารักมากๆเลย รู้จักช่วยหมามีโอ้พี่น้องคะเอ็นดูทำไมรู้จักความแท้ลูกเพิ่นว่าป๊าดอีหล่าตาสะออน เบื้องหลังการช่วยหมามีคือน่ารัก อืม พี่น้องคะส่วนมากหลายคอมเมนต์นะคะก็คือ พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าทำไมน้องคนนี้น่ารักจังเลยทำไมเด็กน่ารักมาก บางคนเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี บางคนอาจสิบ่เคยฟังหมอลำคือจั่งเว้าไปหลายคลิปก่อนบ่เคยฟังหมอลำได้มาฟังเสียงได้มาเห็นอ๊ะอายได้มาเห็นวิถีชีวิตของน้องที่หลายคนเพิ่นได้เอาลงได้มาเห็น เออเพิ่นก็ได้ตกหลุมรักบ่เคยฟังฮอดหมอลำก็ได้มาฟังพี่น้องคะอืม เสียงดีมาก อืม เอ๊ะ เสียงใครเอ่ย ช่วยหม่ามี้ร้องเพลงน่ารักมากจ้ะลูก นี่สี่วันที่แล้วก็คือวันที่เจ็ดถึงวันที่แปดนะคะธันวาคมก็คืออาทิตย์ก่อนนั่นเองพี่น้องคะเนาะแล้วซ้ำพลอยก็เพิ่งไปเห็นในแอปแอปดำเพราะว่าบ่ค่อยได้เข้ากลุ่มพี่น้องคะแบบมันบ่ค่อยมีเวลาว่างเนาะก็เฮ็ดงานพี่น้องโอ้นี่เพิ่นได้มาเห็นกับสะออนพี่น้องคะสะออนในความเก่งสะออนในความรู้จักว่า เออหม่ามี้ไม่ไหวแล้วนะก็คือขึ้นแบบเหมือนกับ เอ่ยเสียงขึ้นมาร้องเกริ่นขึ้นมาร้องนะพี่น้องคะเออเลิศแต่ก็อยากเห็นปฏิกิริยาหน้าเวทีได้ว่าเออแฟนคลับเพิ่นจะว่ายังไงนะจะเป็นยังไงนะนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเป็นจั่งใดเด็กน้อยวัยสิบเอ็ดปี เก่งบ่หมู่เจ้าว่าหมู่เจ้าว่าเก่งบ่เก่งสมชื่อบ่อ่าอ๊ะอายสกุณาพรเสียงวิหค นี่แหละพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้เราก็มีข่าวของน้องอ๊ะอายสกุณาพรเสียงวิหคมาเว้าสู่พี่น้องฟัง ถึงความน่ารัก อืมไผบ่ทันได้เบิ่งหรือไผได้เบิ่งแล้วก็สามารถแชร์ออกไปให้คนที่บ่ได้เบิ่งเบิ่งได้พี่น้อง อืมมาเบิ่งความน่ารักซอยกันพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ค่ะพี่น้องคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวคำพลอยด้วยพี่น้องคะสวัสดีค่ะ